ทำหั่นง่ายโอ้ วางวางวาง
แล้วยังเล็กบ่นวะ
เอาตุ๊กตาไปทีละตัว
ทำไมปลายปีที่แล้วถึงไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยนะครับ นี่จ้าเงินมาอยู่นี่หมดแล้วนะลานกางเต็นท์ข้างบ้านนั่นเอง สำหรับใครนะครับที่อยากรู้เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับลานทำอะไรไปบ้างก่อนและหลังทำมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็พวกต้นไม้อะไรอย่างนี้นะ ได้มาจากที่ไหนและราคาพวกปูหินอะไรอย่างเงี้ยเสียไปเท่าไหร่บ้างครับ เดี๋ยวเราจะบอกท้ายคลิปกันอีกทีนะครับวันนี้อยู่ในช่วงกลางเดือนมกรานะครับ ซึ่งอากาศเนี่ยเย็นมากๆนะ ตอนนี้ก็ลมพัดตลอดครับ วันนี้เราก็เลยจะมากางเต็นท์กันที่นี่นะครับ ข้างบ้านเรานะ โคมอันนี้ก็ได้มาใหม่นะครับ เป็นช่วง ลดราคาที่ญี่ปุ่นนะ ก็เลยสอยมาเลยนะครับ แล้วก็มีนี่ ตีนตุ๊กแก แปะ เรียนเชิญนักแสดงประจำช่อง นักแสดงประจำช่อง วากิวยังไม่หมดเมนนะฮะก็เลยยังไม่ได้เอามา เข้าเต็นท์นะ เดี๋ยวจะเปื้อนนะฮะ แล้วว่าถามว่าวากิวไปไหน นั่น นะ คุมโปรงเลย ฟึบ น้องเงาะ วากิว วากิว วันนี้นักแสดงมาครบทีมนะฮะมันจะมีรถไฟมาด้วยนะช่วง2 ทุ่มนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ จะวิ่งแบบ ตรงนี้เลยนะครับผ่านน้ำสวยมากนะสะท้อนกับน้ำเลยนะครับ นี่ก็เป็นส่วนด้านข้างของ ลานของเรานะฮะ จะเป็นติดกับ ทุ่งนาเลยนะ ถ้าแบบเวลาเขา ปลูกข้าวเนี่ยเขาก็จะแบบเขียวเต็มทุ่งนะครับ และนี่นะฮะก็เป็นลานเรานะครับ ที่ ได้สร้างขึ้นมาเองนะ อันนี้ก็จะเป็นหินคุกเบอร์2นะครับ อันนี้ก็สามารถจอดรถ ลงของตรงนี้ได้เลยนะ ก็กางเต็นท์ตรงนี้ได้เลยนะครับ วิวก็จะประมาณนี้นะ ถ้าแบบวันที่พระจันทร์เต็มดวงครับ พระจันทร์ก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะทุกคน แล้วก็วันอาทิตย์ จะมีรถไฟนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะถ่ายให้ดูไม่แน่ใจว่าจะถ่ายทันไหมนะ <laughs> แต่กล้อง iPhone ก็มันจะถ่ายกลางคืนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะ พยายามถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ เซตแคมป์ของเราวันนี้ เดี๋ยวจะมีน้องๆข้างบ้านมาด้วยนะ ก็เป็นญาติๆกันนะครับ เด็กๆข้างบ้านก็เดี๋ยวมากินหมูกระทะกัน นี่ก็ลูกสาว ลูกสาวเป็นเมนหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็ จะเป็นโซนก่อกองไฟนะครับ ซึ่งปีใหม่เราก็มา ก่อกันตรงนี้นะ ปิ้ง เผามันเผาอะไรกันนะ เมื่อตอนปีใหม่นะครับ ก็ใช้ไป สักพักใหญ่ๆแล้ว นี่ก็จะเป็นโซนนั่ง ล้อมกองไฟอย่างนี้นะครับ สวยนะ คิดว่าไงเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็ จริงๆเรา มีโซนล้างจานด้วยนะ คือมันแบบพอดีแบบ ตรงนี้ก็จะเป็นมีเป็นโซนล้างจานข้างในนิดหน่อยนะ ข้างหลังนะครับ ก็สามารถมาล้างจานได้นะ ตรงนี้เลยใกล้ๆ จะพาเดินไปดูห้องน้ำนะครับ นี่มันก็จะติด เลี้ยวเข้ามาจากด้าน camping นี่นะฮะห้องน้ำเราก็จะเดินมาจากโซน camping เลยนะ เป็นห้องน้ำข้างนอกตัวบ้านนะครับ นี่ มีฝักบัว อะไรให้พร้อมนะ โถนั่ง อย่างนี้นะฮะ feel ไม้ๆ ก็สามารถมากางได้ตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะครับ เพราะว่ามันร่ม ตั้งแต่บ่าย 3นะ นี่พอมีต้นไผ่ บังอยู่ ข้างหลัง นะฮะ ก็จะบังแสงพระอาทิตย์ได้ตั้งแต่บ่าย 3ก็สามารถ มากางได้เลย ใครจะมากาง เราก็มากางกันเอง นี่นะฮะ ลูกน้องทำครัววันนี้
ต้องแรงกว่านี้นิดนึงวะ
เดียว
ปิ้ง เนื้อปิ้ง
ใช่เนื้อย่างแอสพารากัส
นะ
แล้วยายเล็กบ่นวะ
เอาตุ๊กตาไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว ไม่มีแล้วตุ๊กตาตอนเนี้ย
เออแอบมีไลฟ์อยู่บ้าน
ชาวบ้านเขาชอบรู้ไง แต่คนแถวบ้านในบ้านญาติอีโบที่ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่
เอาไงอะมีควันไหม
อุ้ยทำไมมันแข็งยังอะ หรือยังไม่สุก อุ้ยมันยังกรอบอยู่เลยอะ
สุกยัง
โอ้ยังไม่สุ
เอ้า
ก เรียกว่าสุกแล้ววะ
สุกนะ
เมื่อกี้ที่มันไปแก้ไม่สุก
เออไม่สุก
จริงเหรอ
อุ้ยเอามา
อุ้ยแต่มันติดฟอยล์อะมันเอาไม่ออก
มือเชฟนะคะต้องทนทาน
อุ้ยร้อน
อุ้ยชามอยู่นะ อือหือ
อุ้ยมีควันออกด้วย
เออ ยังไง <laughs>
สุกอันเนี้ย
สุกแล้วแหละทำหั่นง่ายโอ้
เออ
วางวางวาง
เลิศเวอร์
ต้องโรยน้ำตาลกินปะ
โอ้ย
ไม่ต้องเลยแต่มัน
โอ้โห
โรยเกลือเหอะ
หวานจริงมันอร่อย
นักรีวิว
ว้าว
ตรงที่อันนี้ไปอยู่นี้ <laughs> ตรงที่ผมไป
ได้ อุ้ยชิมชีสได้นะ ชาไทยก็ได้ เข้มข้น ทำไมถึงทำลานกางเต็นท์ข้างบ้านนะครับ คือจริงๆก็คิดมานานแล้วแหละว่าจะทำพอดีมีอยู่วันหนึ่งนะครับ เดินไปหลังบ้าน เราก็เห็นว่าท้องฟ้ามันสวยจัง มีพระจันทร์เป็นวิวด้วยนะ แล้วก็มีรถไฟวิ่งผ่านด้วย คิดในใจถ้าเอาเต็นท์มากางคงจะดีไม่น้อยนะ บวกกับไม่ต้องเหนื่อยเดินทางในวันที่อากาศดีๆนะครับ ก็กางเต็นท์มันซะตรงนี้แหละ ได้ชวนญาติพี่น้องมาทำกิจกรรมด้วย มาถึงรายละเอียดค่าใช้จ่ายว่าทำอะไรไปบ้างนะ เริ่มแรกนะครับก็คือลงหินคุกเบอร์ 2 นะ เที่ยวละ 4,500 รถ 10 ล้อ 2 เที่ยวรวม 9,000 บาทนะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหางนกยูง 4,000 ต้นทองนพเก้า 700 นะ ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะครับ ได้มาจากแถวศรีประจันนะ หาจากในโพสต์ลงกลุ่ม Facebook นะครับ ขายต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีค่าปลูกค่ารดเนี้ยบเนี่ย 3,000 บาทนะครับค่าตัดไม้หมอนรถไฟนะครับ ทำเตาฟืนประมาณ 500 บาท เราได้ไม้หมอนเก่าของพ่อมานะ ที่ใช้ไว้แต่งบ้านแล้วมันเหลือนะครับ ก็เลยขอมาทำ ซึ่งรายการนี้ขอไม่รวมไม้หมอนไว้นะครับ ก็เป็นของเก่าที่มีอยู่แล้วเอามา adapt ใช้นะ ค่าทรายในฟืน 400 บาท ค่าเดินท่อรดน้ำต้นไม้กับเครื่องตั้งเวลารดน้ำ เราเดินท่อเองทั้งหมดนะครับ จึงไม่มีค่าแรง ค่าอุปกรณ์ทั้งหมดประมาณ 1,096 บาทนะครับ ค่าต้นไม้เล็กๆ ต้นตกแต่งขอคิดคร่าวๆไปนะครับ 1,000 บาทนะ รวมค่าปุ๋ยต่างๆที่ต้องซื้อมาบำรุงด้วยนะ ไฟเสาข้างลานนะครับ อันละ 169 บาท ใช้ 4 อันรวม 375 บาทครับ ไฟระย้าโซลาร์เซลล์แขวนบนต้นปาล์ม 1,027 บาท สรุปค่าลานกางเต็นท์ข้างบ้านที่ทำไปนะ ทั้งหมด 21,398 บาทจ้า ค่าใช้จ่ายหลักๆก็จะเป็นค่าต้นไม้ใหญ่นะครับ กับค่าหินนะ จริงๆถ้าไม่ปลูกไม้ล้อมก็จะลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะครับ เพื่อนๆคิดว่าคุ้มไม่คุ้มลองคอมเมนต์มาบอกกันนะ หรืออยากได้พิกัดอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย